ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะสวัสดีปีใหม่นะครับเด้อ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์เนาะครับเนาะ วันที่18ครับ มื้ออื่นกับวันจันทร์ วันที่19วันหวยลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาปู่สมหวังครับ FC ครับปู่สมหวังก็ได้เลขมาแล้วเนาะครับเนาะ ปู่สมหวัง วันจันทร์ที่19นะครับเนาะ19 ธันวาคม 65ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่สมหวัง ครับ FC ลาวพัฒนาปู่สมหวังงวดนี้มีเลขติดนะครับเด้อเลขติด เลขติดบนล่างนะครับเนาะ ครับเลขติดบนล่าง1 3 4 5 6 7 8นะครับ FC 5 3 4 5 6 7 8นะครับเนาะเลขติดบนล่าง ครับส่วนเลขจับคู่เนาะครับเนาะจับคู่มี35 51 56 54ครับ มี76 78 38นี่ครับ ก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ วันนี้ปู่มันสิมีเลข3ตัวมาให้พร้อมครับ FC เลข3ตัวมี4 7 6เลข4ตัวความ FC 8 4 7 6นะครับ วิ่งลูด วิ่งลูด7กับ6ครับ เดี๋ยวเบิ่งเลขปูวงกลมให้ตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ FC ปู่เพิ่นเน้นให้เนาะครับเนาะเน้นที่ 76นะครับ ตัวร่อง ก็มี51นี่ครับ56เอาพ่อแต้มคิดเรื่องเทิงสิเนาะครับเนาะ ปูเน้นใน67ตัวกันตัวร่องก็51 56นะครับ FC ครับ เอาพ่อแต้มขอทบทวนทีนึงนะครับเด้อวันจันทร์ที่19 ธันวาคม65เนาะครับเนาะลาวพัฒนาปู่สมหวัง นะครับ เลขติดบนล่าง มี1มี3มี4มี5มี6มี7มี8นะครับ ส่วนจับคู่ มี35 51 56 54 67 78 38เลข3ตัวปูไก่มา476นะครับเนาะ เลข4ตัวก็มี8 4 7 6นะครับ ส่วนวิ่งรูด7กับ6ครับ FC ฉะนั้นละปูก็เลยมาเน้นที่76เนาะครับเนาะจะมานำกัน จังใดปูก็เลยเน้นให้สันเนาะครับเนาะ ครับนี่คือลาวพัฒนาของปู่สมหวังนะครับเด้อเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับ FC เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ FC เนาะ ครับพ่อแต้มก็มาฝากพี่ตอนน้องผู้ที่ติดตาม ปู่สมหวังก็มีหลาย คนหลายท่านเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC อย่าลืมนำคำเนาะ มักไปในเฮาก็อย่าลืม กลับตัวนำ เนาะ FC เนาะเป็นเลขบนล่างนะครับเด้อของปู่สมหวังนี่นะครับเนาะ พอปูนบ่ได้เน้นบนเน้นล่างมามันว่าบนล่างซื่อๆครับ ตอนนั้นเฮามักในเฮาก็อย่าลืม บวกบนบวกล่างนำเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผมแคปหน้าจอ ครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะลาวพัฒนาวันที่19นี่ สองทุ่มครึ่งรู้ผลอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ก่อนว่ามันจะกินขนม